สวัสดีครับ ผมนิว นครอินทร์พระเครื่องนะครับ วันนี้ก็นำพระ มาให้ทุกท่านดูนะครับ วันนี้เนี่ยผมได้นำพระที่ ได้ชื่อว่าเก๊ดีนะครับในสนามนะครับเซียนพระก็โดนกันหลายคนนะฮะ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับว่าตัวเก๊ตัวเนี้ยนะครับมีลักษณะยังไงแล้วก็มีวิธีดู นะว่าเก๊ยังไงนะฮะ มาดูองค์แรกนะครับองค์แรกตัวนี้ก็ จะเป็นเก๊ตัวใหม่นะฮะ นะครับองค์นี้ก็จะเป็นเต่ารวมพุทธคุณของหลวงปู่หลิว วัดไร่แตงทองนะครับอ่า องค์นี้นะครับจะมีหลวงพ่อคูณแล้วก็หลวงปู่หลิวนะครับร่วมปลุกเสกนะฮะเหรียญเนี้ย นะครับ เหรียญนี้ค่อนข้างเก๊ดีมากนะฮะดู ผิวเผินเนี่ยดูดีมากนะครับ นะฮะ ดูผิวเผินดูดีมากนี่ ดูตัวตัดนะครับ ตัวตัดดีมากนะ ดูข้างหลังความคมชัดนะครับ อ่า มาดูรายละเอียด นี่ ตัวหยอดเงินหน้าหลัง ครับ ดูโค้ดนะครับ ต่อโค้ดสี่ตัว ดูเส้นเสี้ยนวิ่งนะครับที่ขา ดู ดูตัวตัดนะครับ ตัวตัดดีมากนะ องค์นี้เก๊นะครับ องค์นี้เก๊นะ ซึ่งเป็นเก๊ที่ค่อนข้างเก๊ดีนะครับเดี๋ยวมาดูจุด ที่ เหรียญเนี้ยนะครับที่ ที่ห่างจาก ตัวจริงนะครับอันนี้ นะครับมีหลายจุดด้วยกันนะครับ เดี๋ยววันหลังเนี่ยผมจะเอาเหรียญแท้มาเทียบให้ดูนะครับ ซึ่งถ้าเจอเหรียญอย่างเงี้ยก็ วางได้เลยนะครับเหรียญนี้ไม่แท้นะครับ จุดแรกดูหน้าหลวงพ่อฮะ เห็นไหมฮะ ซึ่งหน้าหลวงพ่อจะอ้วนๆนะครับ นะฮะ หน้าจำหน้าหลวงปู่หลิว ไว้ให้แม่นนะครับนะฮะ เหรียญนี้ความคมชัด ทำได้ดีมากนะครับ เหรียญนี้นะครับก็จะมีสร้าง เฉพาะเนื้อนวะอย่างเดียวนะครับ ลักษณะเหรียญก็จะออก ไปทางโซนนวะนะครับซึ่งเหรียญนี้ก็ผิวก็จะเป็นทองแดงนิดนึงก็ ก็มีความแตกต่างแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับจำหน้าหลวงพ่อนี่ องค์จริงหน้าหลวงพ่อจะเรียวๆกว่านี้นะครับอันนี้น่าจะอ้วนๆหน้าตาผิดเพี้ยนนะครับ มาดูจุดที่สองนะครับนี่ โค้ดตัวนี้ไม่ธรรมชาตินะครับโค้ดณตัวนี้ นะครับ ไม่มีความเป็นธรรมชาติเนี่ย นะครับโค้ดผิดเพี้ยนนะครับตัวนี้ นะฮะมาดูโค้ดตัวนี้ตัวที่สองนะครับนี่ จะเป็นโค้ดที่ ผิดเพี้ยนจากโค้ดตัวจริงนะครับอันนี้ก็จะ เป็นโค้ดที่แปลกๆนะครับเห็นไหมฮะ ไม่เป็นธรรมชาตินะครับ อ่านะฮะ มาดูข้างหลังนะครับ นะส่วนข้างหลังนะครับนี่ เห็นไหมฮะ ส่วนของ ขอบพื้นผิวอย่างเงี้ยนะครับ อ่าจะ เป็นรอยแบบคล้ายๆรอยตะไบอย่างเงี้ยนะ เนี่ยดูชัดๆเนี่ย เห็นไหมฮะมันไม่ไม่เรียบตึงนะครับ จะขยุกขยิกนะฮะ เห็นไหมฮะ เป็นรอยเหมือนเป็นรอยตะไบเต็มเลยเนี่ย อ่านะครับเห็นไหม ไม่เรียบตึงนะครับเนี่ยเนี่ยส่วน นะครับ เนี่ยขอบตรงนี้นะฮะ เนี่ยนะฮะแล้วก็พื้นผิวก็ก็จะเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยนะครับ พยายามทำให้อ่ามีความคมอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งองค์จริงไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับ นะฮะ ตัวตัดก็ตัวตัดใช้ได้นะครับตัวตัดทำดีมาก ตัดแบบตัดครึ่งนะครับ นะฮะเดี๋ยวนี้เก๊ดีนะครับ เมื่อก่อนตัวตัดก็ ดูตัวตัดได้เดี๋ยวนี้ก็ต้องดูภาพรวมนะครับ หลายๆอย่างหลายๆองค์ประกอบนะครับนะครับดูจำหน้าหลวงปู่ให้ดีนะครับแล้วก็พวกโค้ดต่างๆ แล้วก็ความเรียบร้อยของเหรียญอย่างเงี้ยนะครับดูข้างหลัง จะไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับจะมีขอบขยุกขยิกมีรอยตะไบอะไรเงี้ย นะครับตัวนี้คือตัวเก๊นะฮะ นะครับ เดี๋ยวมาดูองค์ต่อไปอ่าอันนี้เป็นเหรียญเจ้าสัว ซึ่งเหรียญนี้ก็ ค่อนข้างทำดีเหมือนกันนะครับ อันนี้เหรียญเจ้าสัวเจ้าสัวสามนะครับวัดกลางบางแก้วนี่ นะฮะ อันดับแรกเลย พื้นผิวเขาจะไม่เรียบตึงนะครับ ในกล้องอาจจะดูยากนิดนึงแต่ถ้าดูตัวจริงนะครับ ลองดูมันจะมีความเป็นคลื่น ขึ้นขึ้นลงลงมีความนูนอยู่นะครับ นะ ความคมชัดอย่างเงี้ยนะครับก็จะลดลง ดูขอบข้างเงี้ยนะครับ อ่าแล้วดูสังเกตตรง ห่วงที่เชื่อมนะครับอ่า อันเนี้ยไม่ไม่มีความเป็นธรรมชาตินะครับ อ่ะ นะครับสุดท้ายลองพลิกมาดูข้างหลังนี่ โค้ดตัวนี้ก็เป็นโค้ดไม่แท้นะครับ ไม่ไม่ค่อยมีความคมชัดนะครับ แต่เป็นโค้ดใกล้เคียงมากนะครับแต่ก็ฟอนต์คนละแบบกัน นะครับ อ่านะครับอ่า อันนี้เหรียญเจ้าสัวนะฮะ รุ่นสาม เก๋ดี เก๋ดีมากนะครับ นะครับ ก็วันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับท่านใดพบเจอเหรียญลักษณะอย่างนี้ก็ รีบวางให้ไวนะครับเพราะว่า เดี๋ยวนี้ พระ ทำเก๊ออกมาดีมากนะครับ พยายามศึกษาเยอะๆแล้วก็ ดูดีๆกันนะครับเงินเราแท้ก็ต้องได้พระแท้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ